ตัวที่สองจะเรียกกันว่าคล้ายๆอยู่ความ intersect intersection นะคะ อ่ะเขียนอย่างนี้ intersect คือ เอาตัวซ้ำค่ะ เอาตัวซ้ำกัน ฉะนั้นยกตัวอย่างแบบเดิมแล้วกัน อ่ะ ข้างบน อ่ะ ตัวนี้ intersect คือเอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกัน ฉะนั้น A กับ B มีตัวซ้ำกันนั่นก็คือเลข เลขสองตัวเดียวนะคะ ฉะนั้นเราเขียนเลย A intersect B ก็คือเลขสองตัวเดียวน้องก็เขียน ทีนี้มาดูแผนภาพกันค่ะว่าการแรงเงาจะเกิดขึ้นตรงไหนนะคะ เดี๋ยวพี่วาดแผนภาพขึ้นมา โอเค อันนี้เซต A แล้วก็เซต B มีสมาชิกร่วมกัน เราก็เอาวงกลมมาเกี่ยวกันนิดหนึ่งนะคะ intersect ก็คือตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ การแรงเงาจะเกิดขึ้นตรงที่มันเอาไปเกี่ยวกัน นั่นคือแปลว่ามีสมาชิกร่วมกัน หรือหรือมีตัวที่ซ้ำกันนั่นเองนะคะ